ปลูกมะรุมยังไงให้ยอดอวบนะครับน่ารับประทานนะครับต้มจิ้มน้ำพริกผัดน้ำมันหอยอร่อยมากนะครับแล้วสรรพคุณดีมากนะครับเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะเลยนะครับทุกคนแล้วปลูกง่ายนะครับง่ายมากนะครับผม แล้วทำยังไงนะครับที่จะให้เขาอวบแบบนี้เดี๋ยวมารับชมนะครับสาระดีๆกับช่องจ๊ะเอ๋ channel กันเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel สวนน้อยๆร้อยอย่างทำกินทำขายท่องเที่ยวบ้านๆนะครับกับช่อง YouTube ของจ๊ะเอ๋ channel นะครับวันนี้นะครับมีเคล็ดไม่ลับนะครับจะมาบอกนะครับสายเกษตรวันนี้เราไม่ได้ทำอาหารนะครับผมก็คือทำแหละทำกินแต่ว่าไม่ได้ทำลง YouTube นะครับว่างๆก็จะ ครับทำลงนะวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับวิธีการ ปลูกมะรุมนะครับง่ายมากนะครับผม ต้นนี้ผมปลูกยังไงให้ง่ายนะ นี่จำได้ไหมอะ จำได้ไหมทุกคน เนี่ยผมหั่นมะรุมเป็นท่อนๆแบบเนี้ย ที่อัปเดตนะครับอัปเดตไปหลายคลิปนี่ก็มาอัปเดตนะครับล่าสุดนะ ขนาดไหนก็ได้นะใหญ่หรือเล็กก็ได้นะ เนี่ย กิ่งเจริญพันธุ์นะครับกิ่งใหญ่กิ่งเล็ก ได้หมดนะครับจะเท่าแขนเท่าขา ติดง่ายมากเลยนะครับอากาศร้อนชื้นแบบนี้นะครับปลูกกันง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้ที่ผมขุดหลุมลงดินนะครับขุดหลุมลงดินให้ให้ท่านผู้ชมนะครับดูเนาะแล้วก็ฝังลงไปเลยนะ <laughs> ฝังลงไปเลยแล้วมันก็แตกยอดแตกอะไรมานะครับได้เก็บผลผลิตนะครับทั้งยอดนะครับเก็บดอกเก็บฝักมะรุมนะครับแล้วถ้าเกิดเราจะให้มันอวบแบบนี้นะ เวลามันต้นใหญ่แล้วเนาะต้นใหญ่แล้วนะเก็บผลผลิตไม่ค่อยถึงนะมันสอยยากตัดเลยครับนี่ ตัดแบบนี้เลยแล้วเขาจะแตกใหม่ใช้ไรกว่าเดิมคือทำสาวทำสาวนะแล้วอวบมากแบบเนี้ยผัดน้ำมันหอยอร่อยมากต้มจิ้มน้ำพริกนะครับไม่ว่าจะน้ำพริกอะไรอร่อยจริงๆมา นี่ผมก็อัปเดตให้ดูแล้วนะครับต้นนี้ แล้ววันนี้เราก็จะมาปลูกง่ายๆนะครับชำในกระถาง ร้อนชื้นแบบนี้รากออกดีไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ประหยัดมากนะครับผมประหยัดมากนะครับปลูกมะรุมง่ายๆนะครับผมนี่ นะ กระถางดินนี้เป็นดินที่บ้านผมอะดินลพบุรีนะครับผมอยู่บ้านน้ำสุดจังหวัดลพบุรีนะครับทุกคน Facebook สุรชัยมันวังนะครับเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับปักลงไปเลยนะครับในกระถางก็ได้จะขุดลงดินก็ได้ นะครับเอาลงดินได้เลยนะครับเนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอาไปลงดินได้เลยนะครับนี่ผมมาทำให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับเนี่ยหน่อแบบนี้เขาก็จะแตกออกไปนะครับออกรากเร็วมากนะครับร้อนชื้นแบบเนี้ยนะครับผม ฤดูฝนเหมาะกับการเพาะปลูกครับทุกคนปลูกไว้เลยนะครับเอาไว้กินนะครับเหลือกินก็ขายเราอยู่บ้านเรานะเป็นผักที่เราไม่ต้องซื้อเลยล่ะนะครับใครซื้อมะรุมกินบ้างนะครับใครอยู่บ้านๆใครมีที่ดินแล้วนะซื้อมะรุมกินนะเอาแบบนี้เลยนะครับไปขอกิ่งพันธุ์มาหรือไม่ไปซื้อเข้ามาเนี่ยเนี่ยบอกเลยยี่สิบบาทเขาก็ขายนะกิ่งเล็กๆเงี้ย จริงเผื่อให้ฟรีด้วยนะให้ฟรีด้วยปลูกมะรุมแบบง่ายๆเนี่ยครับผม เท่านี้แหละ เดือนเดียวรากออกเต็มนะครับ ลองเลยปลูกง่ายๆทำกินทำขายนะครับทำกินทำขายทำกินทำขายง่ายๆนะครับ ผมกับจ๊ะเอ๋ channel นะครับ เนี่ย โชคดีเป็นของทุกคนนะ มีความสุขในการปลูกต้นไม้ทำกินทำขายนะครับ การทำเกษตรนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เอาที่เราสะดวกเราง่ายที่สุดนะ แล้วก็คลิปนะครับฝากด้วยนะครับทำหมูแดดเดียวของผมอะตอนนี้ไปเป็นแสนแสนวิวแล้วยังไงก็ดันไปถึงล้านวิวหน่อยนะครับปลาส้มปลาส้มฟักปลาส้มแผ่นของผมเนาะปลาส้มปลาจีนวิธีทำปลาจ่อมอะไรเงี้ยเอาปลามาแปรรูปนะครับปลาแดดเดียวปลาแห้งจากเขื่อนป่าสักนะครับ ผมยังไงก็ฝากช่องน้อยๆนะครับของจ๊ะเอ๋ channel นะครับส่วนน้อยร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านกับช่อง YouTube ของจ๊ะเอ๋ channel น้ำในเขื่อนตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วเนาะยังไงก็ฝากเดี๋ยวผมไปรีวิวน้ำในเขื่อนให้ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านที่มาชมนะครับ ช่องจ๊ะเอ๋ channel นะครับสุรชัยมนวางจ๊ะเอ๋ channel สวัสดีครับโชคดีเป็นของทุกคนครับ